โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เปิดตัวศูนย์ระบบทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะชูนวัตกรรมส่องกล้อง เอ ไอ เดินหน้าในการยกระดับคุณภาพการเข้ารับบริการของผู้ป่วยระบบทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะกันค่ะ โดยโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เปิดตัวศูนย์ทางเดินระบบอาหารและตับและศูนย์ทางเดินปัสสาวะโฉมใหม่ โดยมีนวัตกรรมการส่องกล้องพร้อมด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่ออกแบบมาเพื่อประสบการณ์ที่ไร้รอยต่อ ภายในงานได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อนันต์จงเถลิงผู้อำนวยการโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ร่วมในพิธีเปิดงาน โดยโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์มุ่งเน้นการตรวจลึกรู้ก่อนป้องกันได้ โดยให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดี โดยเริ่มจากศูนย์ระบบทางเดินอาหารแห่งใหม่นี้ที่จะบูรณาการวินิจฉัยและรักษาร่วมกันระหว่างแพทย์เฉพาะทางและ เอ ไอ ซึ่ง เอ ไอ สามารถตรวจจับได้สูงและมีความแม่นยำ ซึ่งโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ไม่ได้มองแค่การรักษา แต่มองไปถึงการดูแลแบบองค์รวม โดยบูรณาการร่วมกับทีมแพทย์สหสาขาวิชาชีพ นอกจากนี้โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ยังได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลจุฬารามาธิบดีจัดโครงการส่องกล้องเทิดพระเกียรติ เน้นการคัดกรองเชิงรุกในกลุ่มโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งทางเดินปัสสาวะ นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวศูนย์โรคไต ซึ่งได้รับความร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์พร้อมเปิดประสบการณ์รักษาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยกันค่ะ
กิจกรรมในการทำงานวันนี้นะครับเอ่อเนื่องจากว่าต้องต้องปูพื้นฐานของเอ่อปัญหาเรื่องสุขภาพของเราก่อนนะครับเอ่อเรามองว่ามะเร็งเป็นปัญหาของสุขภาพของคนไทยนะครับเอ่อ หนึ่งในห้าของมะเร็งเนี่ยของตรงนี้เนี่ยเอ่ออันดับสามก็คงเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้ นะครับ แล้วก็ลำดับสี่ลำดับห้าลำดับสี่เนี่ยคงเป็นมะเร็งในส่วนของถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นทางเดินปัสสาวะนะครับส่วนมะเร็งอื่นๆเนี่ยนะครับเราก็มีบริการค่อนข้างดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ในส่วนสองส่วนเนี่ยเป็นมะเร็งซึ่งสามารถ early detection นะฮะเราสามารถคัดกรองเพราะเราพบว่าถ้าเราสามารถพบก่อนนะครับเราผลการรักษาก็จะดีมากนะครับในส่วนของศูนย์ที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้เราพบ pain point หลายอย่างนะครับ pain point ในเรื่องของเอ่อความสะดวกสบายนะครับเรื่องของ privacy ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องพัฒนาศูนย์ตรงนี้ให้มีความส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเราจะให้มีคนไข้รู้สึกสบายที่สุดในส่วนตรงนี้และเนื่องในโอกาสที่เราเปิดศูนย์เนี่ยนะครับเราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของการคัดกรองของมะเร็งทั้งสองส่วนนี้ทั้งมะเร็งลำไส้และก็มะเร็งทางเดินอาหาร ในส่วนของทางเดินปัสสาวะนะครับ ก็งานนี้ก็เลยใช้โอกาสในส่วนของงานนี้เปิด กิจกรรมตรวจคัดกรองผู้ป่วยนะครับ เก้าสิบสาม ราย ร่วมกับโรงพยาบาลพันธมิตรของเรานะครับ อย่างโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ นะฮะ และก็โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ในงานนี้เราก็เลยได้เชิญในส่วนของ โรงพยาบาลรามาธิบดีเข้ามามีส่วนร่วมกับเราครับ ก็เลยอยากจะเชิญอาจารย์ยุ้ยนะ อาจารย์อติพร ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ได้ร่วมในการให้ข้อมูลกับพวกเราด้วยครับ
ก็ต้องเรียนค่ะ ความร่วมมือครั้งนี้เป็นความร่วมมือที่ต่อยอดที่เราเป็นพันธมิตรกันนะคะ ระหว่างทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็คุยข้อตกลงกันค่ะว่าเราจะมีความร่วมมือทางด้านทั้งวิชาการแล้วก็การบริการ โครงการก่อนหน้านี้เราร่วมมือกันในการพัฒนาศักยภาพและก็สมรรถนะของพยาบาลนะคะระหว่างสองคณะแพทย์แล้วก็ส่วนของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ไปแล้วนะคะ โครงการนี้ก็เป็นโครงการดีๆอันหนึ่งที่เราเล็งเห็นประโยชน์ร่วมกันนะคะของการที่เราจะทำโครงการถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อคัดกรองโรคมะเร็งที่สำคัญก็คือมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากนะคะซึ่งในส่วนของทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเองเนี่ยเราเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเพราะฉะนั้นคนไข้บางส่วน คนคนทั้งหลายก็คงทราบนะคะคิวก็อาจจะยาวนานในส่วนที่คนไข้ที่มีความจำเป็นเช่นมีประวัติเสี่ยงหรือเริ่มมีอาการเบื้องต้นแล้ว การที่เรามีโครงการนี้ร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้คนไข้เข้าถึงการคัดกรองได้รวดเร็วมากขึ้นซึ่งโรคลักษณะนี้ค่ะถ้าเราพบได้เร็วรักษาได้เร็วพยากรณ์โรคก็ดีมากๆเลยหรือบางครั้งก็อาจจะหายไปเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเป็นโครงการที่เราอยากให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันในส่วนของการประชาสัมพันธ์ให้การเข้าถึงโครงการนี้เกิดขึ้นรวมถึงการมีการร่วมมือกันทางด้านวิชาการหรือว่าพัฒนาทางด้านระบบบริการเพิ่มเติมต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ครับ โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เป็นโรงพยาบาล ไม่มุ่งไม่ได้เป็นโรงพยาบาลไม่ได้แสวงหากำไรนะครับ เป็น non-profit เอ่อ private hospital นะ ไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรเลยนะ โรงพยาบาลเรามีจุดเด่นของเราตรงนี้เราเราก่อตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ โดยความมุ่งมั่นที่จะดูแลผู้ป่วย ใน สาม เอ่อ องค์ประกอบ คือร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะครับซึ่งใน part ในในส่วนของจิตวิญญาณเนี่ยเราให้ความสำคัญมาก เพราะว่า ผู้ป่วยจะเสียขวัญกำลังใจในขณะที่เจ็บป่วยนะครับ เรา ฝึกอบรมคนของเราให้สามารถดูแลในส่วนตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย การที่ผู้ป่วยเข้ามาในส่วนของโรงพยาบาลเราเนี่ยเราก็ จะให้มีความรู้สึกว่ามีความอบอุ่นเหมือนกับ เป็นญาติมิตรเราบริการด้วยความรักความเมตตาในส่วนตรงนี้ครับฉะนั้นก็ก็อยากฝากให้พวกเราเข้ามาลองสัมผัสเราอยากส่งมอบประสบการณ์สิ่งเหล่านี้ให้กับผู้ป่วยทุกๆท่านนะครับ
ศูนย์ระบบทางเดินอาหารเนี่ยนะครับผมว่าบทบาทที่สำคัญคือว่ามันแยกออกมาเป็นหน่วยงานเฉพาะเลยนะครับซึ่งทำให้ผู้ป่วยนะครับหรือว่าผู้ที่ยังไม่ป่วยแต่ต้องการมาคัดกรองมะเร็งเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่ามะเร็งทางเดินอาหารโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่พบบ่อยมากเลยนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งที่ป้องกันได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะเข้ารับการตรวจเพื่อป้องกันก่อนที่จะเป็นมะเร็งนะครับทีนี้การตรวจและป้องกันเพื่อจะก่อนจะเป็นมะเร็งเนี่ยทุกคนฟังก็เข้าใจนะครับอย่างเช่นเราฟังเสร็จพออุ๊ยมะเร็งลำไส้ใหญ่พบบ่อยควรจะต้องตรวจควรจะต้องทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่จะไปยังไง เวลาไปเนี่ยโอ้โหนะครับถ้าไปในสถานพยาบาลที่แบบโอ้ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนู่นนี่อะไรเงี้ยมันมันลำบากมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการแยกออกมาเป็นศูนย์ทางเดินอาหารนะครับประโยชน์ที่เห็นชัดเจนคือว่าคนหรือว่าบุคคลที่จะป่วยหรือว่าอยากจะคัดกรองเนี่ยเขาจะเห็นช่องทางเข้าหาง่ายขึ้นนะครับซึ่งทำให้การคัดกรองเนี่ยการเข้าถึงเนี่ยต่างๆได้มากขึ้นนะแล้วก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองคือว่าการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเป็นภาระงานของแบบทั้งประเทศเลยครับไม่ใช่เฉพาะที่โรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับเพราะว่าจำนวน คนที่ต้องเข้ามาคัดกรองมะเร็งลำไส้เนี่ยนะครับเยอะมากเลยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ช่วยกันเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ทันนะครับแล้วเราก็อาจจะสูญเสียบางท่านจากการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยไม่จำเป็นครับเป็น one stop service ลดลด
เป็นยังไงบ้างครับกับจุดนี้
ใช่ครับอันนี้คือในแง่สำหรับบุคคลที่ยังไม่ป่วยนะครับและต้องการป้องกันสำหรับคนที่ป่วยแล้วนะครับแน่นอนเลยการรวมเป็นศูนย์เนี่ยมันก็จะทำให้สามารถเข้ามารักษาอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยท่านอาจจะทราบหรือยังไม่ทราบว่าเทคโนโลยีทางการส่องกล้องเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะมากเลยนะครับหลายอย่างเนี่ยสามารถผ่าตัดจี้มะเร็งต่างๆได้โดยที่ท่านไม่มีแผลเลยไม่มีแผลเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีแผลแบบเจาะรูหรืออะไรไม่มีแผลเลยคือส่องกล้องเข้าไปทำข้างในซึ่งพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเทคโนโลยีใหม่เนี่ยต้องการศูนย์รวมในการที่จะพัฒนานะครับพัฒนาคือพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ด้วยหรือว่าถ่ายทอดความรู้นะครับให้กับแพทย์บุคลากรต่างๆนะครับเพราะนั้นอันการมารวมเป็นศูนย์เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยครับ แล้วก็สำหรับการตรวจรักษาที่จะเป็นศูนย์รวมให้กับคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคทางเดินอาหารเนี่ยท่านมาตรงนี้ปุ๊บก็จะครบแบบ all in one ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของศูนย์ที่ได้รับการพัฒนาในแต่ละโรงพยาบาลครับให้ผมได้มีโอกาสที่จะแนะนำหรือแสดงความเห็นตอนที่ตั้งศูนย์ส่องกล้องขึ้นมานะครับซึ่งผมเองก็ต้องเรียนไว้ก่อนก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าผมแนะนำเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้แนะนำที่เดียวผมก็ที่ไหนมียินดีความรู้เนี่ยผมถือว่าผมเนี่ยเป็นอาจารย์และมีโอกาสในการที่จะไปได้เรียนรู้จากที่หลายๆที่ทั่วโลกเต็มไปหมดเลยเพราะว่าคนเนี่ย หลายๆที่เขาก็เชิญผมไปบรรยายเต็มไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยมีอะไรเนี่ยผมก็ยินดีแนะนำเลยนะครับสำหรับศูนย์เนี่ยเท่าที่ผมหลังจากสร้างพัฒนาสำเร็จเสร็จจากทาง ท่านผู้บริหารของที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เนี่ยนะครับข้อสิ่งที่ผมมองเห็นเลยนะครับคือว่าหนึ่ง location เนี่ยในการตั้งเนี่ยนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงง่ายนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือที่หลักๆนี่คือเครื่องมือการส่องกล้องเนี่ยเป็นกล้องรุ่นที่ทันสมัยนะครับมีเทคโนโลยี เอ ไอ ด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องการดูแลตั้งแต่การลงทะเบียนก่อนส่องกล้องห้องเตรียมลำไส้อะไรต่างๆซึ่งมันสำคัญมากเพราะว่าถ้าเตรียมลำไส้ไม่เกลี้ยงเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้มองเห็นไม่ชัดและอันตรายด้วยแล้วก็การดูแลหลังส่องกล้องเนี่ยนะครับในที่ศูนย์เตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับถือว่าเข้าขั้นมาตรฐานโลกครับอันนี้ผมสามารถบอกได้เลยนะครับเพราะว่าผมเองก็เดินทางมาเยอะแล้วก็เห็นหลายที่นะครับ
ให้ความสำคัญสิ่งเหล่านี้ ศูนย์เนี้ยให้ความสำคัญยิ่งนะครับในการเรื่องการเตรียมตัวถ้าจะเตรียมตัวเนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัว ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราได้เข้าไปมาสัมผัสนะครับประสบการณ์สิ่งเหล่านี้ผมว่าสำคัญยิ่งนะฮะเพราะว่าบางครั้งหลายคนอยากตรวจนะแต่รู้สึกว่า กังวลว่าเอ๊ะฉันจะสูญเสียความเป็นส่วนตัวไหม ลองดูที่นี่ครับเรามุ่งเน้น ในส่วนนี้ครับ